โอ้ โอ้ <laughs> ปลามันลุก ได้อยู่ได้อยู่ สวัสดีช่วงสายๆนะครับ พอดีเมื่อวานมาลงไอ้โง่ไว้นะ ลงไอ้โง่ไว้ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะได้ไหม หมายก็จะเป็นนาน้ำท่วมครับ น้ำปล่อยลง ดูไอ้โง่ ไม่รู้ว่าจะมีตัวป่ะนะ ดุบดิบดุบดิบ ไปฮะ เดี๋ยวลงไปดูกัน มาลงมาดูกัน จะมีสักกี่ตัวนะฮะ จะติดหรือเปล่า มันเป็นปากกระช่องนา น้ำไหลออกนะครับ น้ำมันท่วม น้ำมันกำลังไหลลง ผมว่าน่าจะมีแต่หอยอะดูแล้วอะ เต็มเลย หอยเยอะมาก หอยเชอรี่ตัวเล็กๆ โอ้ ปลากระดี่นะครับ ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวยกขึ้นไปข้างบนก่อน นี่ครับ ไม่มีปลาอะไรเลย นอกจากปลากระดี่ อ๋อมีปลาสลิดตัวหนึ่ง ตัวเดียว นอกนั้นก็กระดี่ กระดี่ล้วนๆเลยครับ น่าจะทำปลาร้าดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวใส่กระสอบก่อน เอาออก เอาออก เนี่ยครับ ปลากระดี่ทั้งนั้นเลย เต็มเลย หอยก็เยอะ น่าจะได้สัก สี่ห้าโลครับ โอเค เก็บก่อน